สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ Axiom Newscast รายการข่าวที่จะพาคุณไปเจาะลึกทุกประเด็นสำคัญ และเติมเต็มแรงบันดาลใจจากทั่วทุกมุมโลก วันนี้เรามี 5 เรื่องราวที่น่าสนใจมานำเสนอครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันมิ่งขวัญค่ะ และธนาจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวแห่งความหวัง และความพยายามที่สะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพของมนุษย์ ในการสร้างสรรค์สิ่งดีงามอย่างไม่หยุดยั้งค่ะ พร้อมแล้วไปเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยค่ะ
เริ่มต้นที่ความภาคภูมิใจของคนไทยเราครับ เมื่อมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ หรือมจพ ได้สร้างสรรค์หุ่นยนต์อัจฉริยะกวาดล้างทุ่นระเบิดขึ้นมา เพื่อสนับสนุนภารกิจด้านมนุษยธรรม ของกองกำลังสุรนารี กองทัพบก ในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา หุ่นยนต์ตัวนี้เป็นผลงานของทีมหุ่นยนต์กู้ภัย iRAP Robot ซึ่งได้มีพิธีส่งมอบไปเมื่อวันที่ 19 สิงหาคม 2568 ที่จังหวัดสุรินทร์ครับ
นี่คือนวัตกรรมที่เปลี่ยนชีวิตผู้คนได้อย่างแท้จริงค่ะ เพราะทุ่นระเบิดเป็นภัยคุกคามร้ายแรงในพื้นที่ชายแดนมานานหลายสิบปี การนำหุ่นยนต์เข้ามาช่วยปฏิบัติงาน จะช่วยลดความเสี่ยงและอันตรายถึงชีวิตของทหารและเจ้าหน้าที่ได้อย่างมหาศาล สะท้อนให้เห็นถึงความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของไทย ที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้เพื่อประโยชน์สูงสุด โดยเฉพาะการช่วยเหลือชีวิตเพื่อมนุษย์ และสร้างความปลอดภัยในพื้นที่เสี่ยงได้อย่างน่าทึ่งค่ะ
จากนวัตกรรมสู่มรดกทางวัฒนธรรมครับ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณารีนารีรัตนราชกัญญา ทรงเป็นองค์ประธานในการยกระดับผ้าไทยสู่สากล ด้วยแนวคิดแฟชั่นที่ยั่งยืน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการประชุมวิชาการและนิทรรศการ การพัฒนาองค์ความรู้เพื่อการพัฒนาผลิตภัณฑ์สู่สากลประจำปี 2565 ครับ
งานนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 11 ถึง 14 สิงหาคม 2565 ณ ศูนย์การค้าเอ็มสเฟียร์กรุงเทพค่ะ โดยพระองค์ท่านทรงมุ่งเน้นแนวคิด อนาคตแห่งแฟชั่น สร้างสรรค์นวัตกรรมเพื่อโลกที่ยั่งยืน นี่ไม่ใช่แค่การส่งเสริมผ้าไทยให้ทันสมัยเท่านั้นนะคะ แต่ยังเป็นการหลอมรวมงานศิลปะ งานหัตถกรรม และเทคโนโลยีเข้าด้วยกัน เพื่อสร้างสรรค์แฟชั่นที่เป็นมิตรต่อโลกแวดล้อม และมีความรับผิดชอบต่อโลกอย่างยั่งยืนค่ะ โดยเน้นการใช้วัสดุธรรมชาติ และภูมิปัญญาพื้นถิ่น ถือเป็นแรงบันดาลใจอันยิ่งใหญ่ในการรักษามรดกทางวัฒนธรรมพร้อมกับการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆเลยค่ะ
ขอพาท่านผู้ชมข้ามฟากไปที่เรื่องราวระดับโลกกันบ้างครับ วันที่ 19 สิงหาคมของทุกปี เป็นวันมนุษยธรรมโลก หรือ World Humanitarian Day ครับ ซึ่งในปี 2565 นี้ มาในธีม เสริมสร้างความสามัคคีระดับโลก และเสริมพลังชุมชนท้องถิ่น วันนี้เป็นวันที่เราจะร่วมกันรำลึกถึงและยกย่องการเสียสละ และความกล้าหาญของเจ้าหน้าที่บรรเทาทุกข์ทั่วโลก ที่เสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยเหลือผู้คนในภาวะวิกฤตครับ
เราได้เห็นความทุ่มเทของพวกเขาในหลายพื้นที่ที่กำลังเผชิญกับวิกฤต ไม่ว่าจะเป็นภัยธรรมชาติหรือความขัดแย้ง อย่างเช่นในฉนวนกาซา ซูดาน และยูเครน ที่ซึ่งเจ้าหน้าที่เหล่านี้ยังคงทำงานอย่างหนักตลอดเดือนสิงหาคม 2565 เพื่อส่งมอบความช่วยเหลือที่จำเป็น ตัวอย่างที่น่าประทับใจคือความพยายามรณรงค์ฉีดวัคซีนโปลิโอให้กับเด็กๆ นับแสนคนในฉนวนกาซาหลังจากการกลับมาระบาดของโรคนี้ นี่แสดงให้เห็นถึงความเห็นอกเห็นใจและความกล้าหาญที่ไม่มีขีดจำกัดจริง ๆ ค่ะ
ท่ามกลางสถานการณ์ที่ท้าทายในอัฟกานิสถาน เรื่องราวของผู้หญิงอัฟกานที่กำลังเขียนโค้ด เพื่อสร้างอนาคตที่สดใสขึ้น ได้กลายเป็นแรงบันดาลใจที่ถูกพูดถึงทั่วโลก เมื่อวันที่ 20 สิงหาคม 2565 ครับ
ใช่แล้วค่ะ ภายใต้การปกครองที่จำกัดโอกาสทางการศึกษาและการทำงานของผู้หญิงอย่างมากในอัฟกานิสถาน กลุ่มผู้หญิงเหล่านี้ได้แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นและความยืดหยุ่นที่น่าทึ่ง พวกเธอเลือกที่จะเรียนรู้ทักษะการเขียนโค้ดและพัฒนาเทคโนโลยีดิจิทัล ไม่เพียงแต่เป็นการสร้างโอกาสทางการเศรษฐกิจให้ตนเองเท่านั้น แต่ยังเป็นการยืนยันสิทธิในการเข้าถึงการศึกษา และพิสูจน์ให้โลกเห็นถึงความสามารถที่ไม่ถูกจำกัดด้วยสถานการณ์ทางการเมืองใด ๆ เลยค่ะ
ปิดท้ายกันที่เรื่องราวการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมด้วยพลังของเทคโนโลยีครับ ในวันสากลชนพื้นเมืองโลกที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ 9 สิงหาคม 2565 ที่ผ่านมาครับ
ยูเนสโกและองค์กรพันธมิตรได้เน้นย้ำถึงบทบาทของเทคโนโลยีดิจิทัลและปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ในการอนุรักษ์ภาษา องค์ความรู้และระบบอาหารของชนพื้นเมืองที่ใกล้สูญหาย การนำ AI มาใช้เป็นเครื่องมือบันทึก และเผยแพร่เรื่องราว บทเพลง และภูมิปัญญาทางการแพทย์ ถือเป็นการสร้างสะพานเชื่อมระหว่างอดีตกับปัจจุบันได้อย่างน่าทึ่งเลยค่ะ โดยการเฉลิมฉลองหลักได้จัดขึ้นที่จัตุรัสดูบา กรุงกาฐมาณฑุ ประเทศเนปาล ซึ่งเป็นแหล่งมรดกโลกของยูเนสโกเมื่อวันที่ 7 สิงหาคม 2565 ที่ผ่านมาค่ะ นี่เป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่หันมาเห็นคุณค่า และร่วมกันปกป้องมรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่าของมนุษยชาติเลยค่ะ
ทั้งหมดนี้คือ 5 เรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจจากทั่วโลกที่ Axiom Newscast นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ครับ
เรื่องราวเหล่านี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของความพยายามและการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกที่เกิดขึ้นทั่วโลก ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นแรงขับดันให้เราเชื่อมั่นในพลังของมนุษย์ และศักยภาพในการสร้างสรรค์อนาคตที่ดีกว่าเดิมค่ะ
อย่าลืมติดตามข่าวสารและเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจแบบนี้ได้ทุกวันกับ Axiom Newscast นะครับ
วันนี้ธนาและมิ่งขวัญ พร้อมทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามรายการของเราด้วยนะคะ